สัตว์ทั้งเก้ารูปสาธยายเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกับวัฒนสูตรจบลงขออนุญาตเรียนเชิญทั้งเก้าท่านตามลำดับดังนี้เข้าถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระคุณเจ้าลำดับแรกขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่แย้มเรืองสุขสุข ลำดับที่สองสารวัตรเกื้อ ใหญ่ยองท่านที่สามผู้ช่วยโสภกุลแดงท่านที่สี่ นายสุพินจารัตน์ ท่านที่ห้านายสบันสมุนแก่ท่านที่หกนายจิตพิรักษา ท่านที่เจ็ดสาวอัญญาโกศรีเจ้าภาพที่แปดท่านที่แปดนายสนิท ตรีวิเศษท่านที่เก้านายพราน พิมพิมายอ่านผิดต้องขออภัยด้วยในภาษาภาคกลางกับทางนี้ต้องขออภัยทั้งเก้าท่านเรียงลำดับเข้าไปเลยครับ พี่น้องเราทุกท่านประนมมือขึ้นพร้อมกันเดี๋ยวรอคณะท่านเจ้าภาพทั้งเก้าท่าน ยกของขึ้นพร้อมกันเดี๋ยวสักครู่ครับสักครู่หนึ่งเราได้ท้ายด้วย พร้อมแล้วยกขึ้นพร้อมกันครับนับหนึ่งสองสามสาธุ กราบพระนางที่เก่าทั้งเก้าท่านกราบขอบพระคุณ คณะของท่านผู้ใหญ่แย้มเรืองสุดๆและคณะทั้งเก้าท่านครับ เดี๋ยวเราจะได้กรวดน้ำรับพรจากพระคุณเจ้าพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้งเก้ารูปกันในตรงนี้และเราพี่น้องที่มีเต้ากรวดน้ำก็ดีไม่มีเต้ากรวดน้ำก็ดีได้ตั้งใจกรวดน้ำรับพรพร้อมกันครับ
ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ตามความปรารถนา ยะถา วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา เววัชชันตุสัพพะโร โค เวนัสตุ มา ภวันอันตรายโย สุขี เท โยโก ภวะอภิวาทนาสิ เลสเน จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง